Sebo.
ตัวนี้คือ SebO JIDOOR A7 จะเหมาะกับประตูบานผลักและบานดึงนะคะสำหรับผู้ใช้ที่ติดตั้งเอง จะต้องมาเพิ่มรหัสผู้ใช้หรือแอดมินก่อน โดยกดดอกจันและสี่เหลี่ยม เข้าหัวข้อ 1 และกด 1 ก็คือการเพิ่มลายนิ้วมือ รหัสการ์ดหรือบัตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมาเพิ่มได้เลย การเพิ่มลายนิ้วมือ เอานิ้วที่ต้องการแตะและยกขึ้น 5 ครั้ง และแตะยืนยันอีก 1 ครั้ง ส่วนการเพิ่มรหัสเนี่ยเราก็ให้ใส่ตัวเลข6ตัวนะคะ อย่างอันเนี้ยเราใส่เลข 1-6 ใส่เสร็จแล้วก็กดสี่เหลี่ยม แล้วก็ยืนยันรหัสเดิมอีก 1 รอบ การเพิ่มบัตรหรือคีย์การ์ดเราก็แค่นำบัตรเนี่ยไปแตะตรงสี่เหลี่ยม1ครั้งได้เลย เมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วก็กดดอกจันเพื่อออกมาจากหน้านั้น ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหัวข้อที่ 1 นะคะ ให้เรากด 2 ก็คือการสแกนหน้า ในขั้นตอนนี้เนี่ยเครื่องก็จะบอกให้เราเงยหน้าขึ้นก้มหน้าลง หันซ้ายหันขวา พอเพิ่มเสร็จเนี่ยก็ให้กดดอกจันออกมาได้เลย วิธีต่อไปที่จะเพิ่มก็คือการติดตั้งแอปบนมือถือเพื่อเชื่อมต่อล็อกนะคะ ผู้ใช้งานเนี่ยต้องโหลดแอปมาก่อน สามารถโหลดแอป Smart Life หรือ Tuya ก็ได้ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะทดลองเชื่อมแอป Smart Life นะคะ พอโหลดแอปเสร็จเนี่ยก็ให้เปิดบลูทูธไว้ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi และ Wi-Fi เนี่ยต้องเป็น Wi-Fi 2.4G เท่านั้น เราก็เข้าแอปค้างไว้นะคะ แล้วก็ไปกดดอกจันและสี่เหลี่ยมที่เครื่องนะคะ กดที่หัวข้อที่ 2 และกด 1แล้วพอนั้นนะคะเราก็มากดบวกที่มุมขวาในแอปนะคะ แล้วกดคำว่า add device นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยมันก็จะเด้งไอคอนนี้ขึ้นมา ให้เรากดเข้าไป แล้วเราเนี่ยก็รอแอปกับเครื่องเชื่อมต่อกันสักครู่นะคะ พอเชื่อมเสร็จเนี่ยให้เรากดไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ และใช้งานผ่านแอปได้เลย เดี๋ยวจะมาทดสอบปลดล็อกผ่านแอปให้ดูนะคะ ให้เราเนี่ยกดตรงนี้นะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง พอแอปเนี่ยค่ะเด้งมาหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นคนที่ยืนอยู่หน้าประตู และให้เรากดค้างที่ไอคอนล็อก 1-2 วินะคะ เพื่อปลดล็อกประตู และในกรณีที่ถ้ามีคนกดกริ่งที่หน้าประตูนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนเนี่ยเด้งเข้ามาในแอปมือถือของเรา และเราเนี่ยก็สามารถเลือกกดรับหรือไม่รับก็ได้ พอเรากดรับเนี่ยก็จะเด้งมาหน้านี้เพื่อให้เราเนี่ยปลดล็อกอีกทีนึงค่ะ